ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังจับตาสถานการณ์ในอิหร่านกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความตึงเครียดกับต่างชาติเท่านั้นนะ แต่เป็นเพราะเสียงจากข้างในประเทศเองด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงบอกว่าอิหร่านกำลังเผชิญศึกสองด้านพร้อมๆกัน เอาละครับ เริ่มกันที่คำประกาศนี้เลย นี่คือคำพูดของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า อิหร่านจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร ซึ่งคำพูดนี้มันสะท้อนถึงหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เลยครับ ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือตอนนี้เนี่ยอิหร่านกำลังต่อสู้อยู่ในสงครามสองแนวรบพร้อม ๆ กันเลย แนวรบแรกคือศึกภายในที่มาจากประชาชนของตัวเอง และอีกแนวรบก็คือศึกภายนอกที่มาจากแรงกดดันของนานาชาติ ลองมาดูภาพนี้กันนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ด้านซ้ายคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในประเทศ มีการประท้วงในเมืองใหญ่ ๆ ผู้คนออกมาเรียกร้องให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไปจนถึงวิจารณ์ผู้นำ ส่วนด้านขวาคือแรงกดดันจากข้างนอก โดยเฉพาะจากสหรัฐ ที่ออกมาแสดงความกังวล เตือนถึงผลกระทบทางการทูตต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าอิหร่านก็มองว่านี่คือการแทรกแซง แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้คนต้องออกมาบนท้องถนนในเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ หลักๆ เลยนะครับ มันคือปัญหาปากท้องล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งสูงปรี๊ด ค่าครองชีพที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปัญหาคนว่างงานที่กระทบคนรุ่นใหม่แบบเต็มๆ แต่เรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ยังขยายไปถึงการเรียกร้องเสรีภาพทางการเมืองที่มากขึ้นด้วย พอเจอแรงกดดันสองด้านเข้าไปแบบนี้ แล้วผู้นำอิหร่านเขาตอบสนองยังไง เราลองมาดูกันต่อเลยค่ะ สิ่งที่รัฐบาลอิหร่านทำก็คือ การขีดเส้นแบ่งครับ ขีดเส้นให้ชัดเจนเลยว่า การแสดงออกแบบไหนที่พอรับได้ และแบบไหนที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด และนี่คือเส้นแบ่งที่ว่าครับ คือรัฐบาลเขายอมรับนะ ว่าการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์และสันติเนี่ยถือเป็นสิทธิของประชาชน แต่ในทางกลับกัน การเคลื่อนไหวไหนก็ตามที่ใช้ความรุนแรง หรือทำลายข้าวของสาธารณะ จะถูกตีความทันทีเลยว่า เป็นการปลุกปั่นจากศัตรูต่างชาติ ซึ่งรัฐบาลประกาศชัดว่าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด โอเค ทีนี้เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดจริง ๆ นะครับ เราต้องถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่กว่านี้กันหน่อย เพราะเหตุการณ์ที่เห็นกันอยู่เนี้ยมันมีรากมาจากปัญหาที่สะสมมานานมากแล้ว ประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือ มันมีเชื้อไฟทางเศรษฐกิจที่พร้อมจะลุกโชนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ การคว่ำบาตรจากนานาชาติเนี่ยทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ ค่าเงินของประเทศก็อ่อนลงอย่างหนัก ซึ่งมันกระทบโดยตรงเลยนะ กับค่าครองชีพของคนทำงาน และคนรุ่นใหม่ที่มองไม่เห็นอนาคต ความไม่พอใจพวกนี้แหละครับ คือดินปืนชั้นดีที่รอวันระเบิด แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่ในประเทศนะครับ วิกฤตครั้งนี้มันไปผูกโยงกับเกมการเมืองระดับโลกแบบเต็มๆเลย ทั้งเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ยังคาราคาซังอยู่ และการแย่งชิงอำนาจในตะวันออกกลาง นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมทุกความเคลื่อนไหวของอิหร่านถึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั่วโลก พอเห็นภาพทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ว่าตอนเนี้ยอิหร่านกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ ซึ่งการตัดสินใจหลังจากนี้ไปจะส่งผลต่ออนาคตของประเทศอย่างมหาศาลเลยทีเดียว บทสรุปที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ เสถียรภาพของประเทศมันเหมือนการเดินบนเส้นด้ายที่เปราะบางมากๆครับ คือรัฐบาลต้องสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างการรักษาความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผู้นำกับอีกด้านหนึ่งคือการตอบสนองความต้องการของประชาชน ซึ่งเป็นที่มาของความไม่พอใจทั้งหมดนี้ คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันก็คือ ท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งข้างในและข้างนอกแบบนี้ อิหร่านจะเลือกเดินไปทางไหน จะยังคงใช้ท่าทีแข็งกร้าวเพื่อรักษาอำนาจเอาไว้ หรือจะยอมเปิดพื้นที่เพื่อปฏิรูปแล้วรับฟังเสียงของประชาชนมากขึ้น คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของอิหร่าน และอาจจะส่งผลกระทบไปทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางเลยก็ได้